อุ้ย
เป็นไรจ้ะ
เฮ้ย ไอ้คนตีนนี่ก็เป็นตัวอะไรเนี่ย
อย่าอย่าอย่ายุ่งกู
เพชรดิน เป็นชาย และทำร้ายหญิงเพศแม่มาแบบนี้ เขาเรียกว่าไอ้หน้าโตเมีย
เฮ้ย
จำเอาไว้เลยนะ ที่เรามาที่นี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องการมาขอผ่านทาง เพื่อเข้าสู่ศิลานคร ไม่ใช่ท่านสองคน
นะคะ
มาสร้างเรื่องชั่วๆขึ้นแบบนี้ เราสองคน ร่วมทางกันไม่ได้แล้ว
เบล
กลับโกศลนครไป
เฮ้ย
เบล เบล
ไอ้เบล
ครับ
แม่เรียกไปตบ
นี่เขายังจำมึงได้เหรอ
รางวัล ขอบคุณครับแม่
รองเท้าใครมาใส่วะเนี่ย
ขอบคุณครับคุณแม่
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวแม่กูตกใจเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับมึง ไอ้หนุ่มหน้าหล่อ
เป็นไรหรือเปล่า
กูจะบอกให้มึงรู้นะเว้ย ยังไงวันนี้กูก็ไม่กลับด้วย
ไอ้เพชรดิน จะกลับหรือไม่กลับ
เสียงคุ้นๆใครวะ
กูเองอะ
เอา
นี่ฉันไปโง่นะ
ถอยคอไปครับเฮ้ย
เออให้มาทำอะไรเนี่ย
เออขอผ่านเมืองไว้ค่ะพระองค์ท่าน
แล้วมาทำอะไร
เออเออคือ
มาปั้มเขา เออแล้วยังกล้าเถียงพระสหายกูอย่างนั้นเหรอ เงาหัวจะขาด เพื่อน ไล่มันกลับไปสิ
เพชรดิน เป็นถึงทหารภายในเมืองหลวง ทำการเช่นนี้น่าอับอายยิ่งนะ
มึงดุมาหน่อยสิ
โบราณเขาว่าปลาตายเพียงตัวเดียว
ปลาตายทำไม
ปลาตายเพียงตัวเดียวก็เน่าเหม็นกันไปทั้งคุ้ง เชิญ
ใครก็อยากรู้สุภาษิต ไล่มันไป
บอกให้มันรู้
ไว้ก่อนนะมึง
มันพูดอะไร ระวังตัวนะเบคะ
ไอ้นี่
เสด็จสนมเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไหมคะผมฉันไม่เป็นไรลูก
เราเป็น
ขวัญเสียไปหมดเลยแวววัตถุนี้
มึงเนี่ยเหม็นนี่หว่า
เดี๋ยว
ไปขอโทษเขา
ใจหมด
เดี๋ยวเหม็นด้วยกันทั้งคุ้งไปขอโทษเขา
ไอ้คนนั้นมันต้องเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์แน่เลยนะคะ
คนไหนล่ะไอ้ชุดแดงมา เดี๋ยวเข้าไปสืบก่อนนะว่าใช่หรือเปล่าเสด็จแม่
ระวัง
ใจเย็นนะเบคะเรื่องนี้นะลูกหญิงก็คงจะยอมไม่ได้ถ้าไม่เสด็จแม่ต้องตกใจถึงขนาดนี้ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงเดี๋ยวจะจัดการให้นะเบคะเสด็จแม่ อ๋อนี่เหรอปู่โสมเฝ้าทรัพย์ใช่หรือเปล่าตัวจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่
นี่ทำไมแกก็เป็นบ้านเล็กตัวน้อยจะมารังแกได้ไงฮะก็เป็นผู้หญิงกันทั้งนั้นแหละคุณเป็นลูกผู้ชายเป็นบ้านเมืองใหญ่มารังแกเขาได้ยังไงทำแบบนี้มันไม่ถูกเดี๋ยวฉันต้องตบสั่งสอนสักหน่อยนะเบคะพูดดีๆไม่รู้เรื่องต้อง
ทำไมเสียงเงียบ
เออ
เหยียบตีนกูด้วย
ขอขอ
เหยียบเลย จ้ะ
คนเมื่อกี้เขาพูดไม่ดีเลย
ไปว่าเขาใหม่
โอ้กูยังไม่ได้พูดสักคำเลยเนี่ย
ถ้าเพื่อนพูดไม่ดี ขอขอโทษ
มานี่เลย
อะไรดีคะเสด็จแม่
ไอ้คุยนี่อะไรนะแม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้พวกผู้ชายเนี่ยสมัยนี้มันไว้ใจกันไม่ได้ถ้าเขาร้องห่มร้องไห้มาขึ้นทำทำ
ไม่เอาแล้ว
โอ้โหไม่ได้เรื่องเลยจริงๆเลยแม่มันคือลูกแม่ถ้าจะเข้มแข็งหน่อย
สิบนิ้วอ่ะขอโทษเขาว่า
แม่จะรู้
อ่อนอ่อนอ่อนโยนอ่อนโยน
โอ้ ตายแล้ว
โอ้ยงามไส้ อะไรอะไรอ่ะ กูเจอของดีแล้ว เนี่ยเล่นมากี่งานกี่งาน
เออ
มีงานนี้กูอยากเล่นที่สุดเลยเนี่ย เนี่ยปกติเนี่ยอีอีบวมนั่นคนเดียวเลย
ไหน
ไปเรียกเขาบวมชุดขาวเจอแม่งทุกงาน
เบาหวานอ่ะ
โอ้ถ้าเจอเนี่ยมันก็สู้ตายกันแล้ววะ
ลูกเด็กนักศึกษาดีเอ
ไม่หรอก
ตามเขาเรียกตามการแสดงไง
เออการแสดงนี่
เออเล่นไงมันมันก็ต้องเล่นให้เต็มที่หมดอ่ะจริงๆไม่อยากเล่นหรอก
เออ
จริงอ่ะจำไว้นะการแสดง
น้องเอสน้องนุ่งก่อนจะการแสดงนะดูยายจิ๋มนั่งข้างฉากตาเขียวปัดด้วย
สวัสดีครับแม่
ใครอะจิ๋มใครอะ
แม่หนูเอง
จิ๋มไงจิ๋มแม่เขาจิ๋มเลยจิ๋มเหนียว
ฮะ
อะไรของมึงวะ จิ๋มขายข้าวเหนียว
ขายข้าวเหนียวไง
เออสับปะรดที่สุดเลยอ่ะ
กูแต่งตัวมึงว่ากูสับปะรด
เฮ้ยไอ้ควย
ฮะ
ไปยืนตรงนู้น
อย่ามาใกล้
ของใครของมัน เดี๋ยวกูคุย สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะค่ะ โหล่จังเลย
ไม่น่าสวยอย่างนี้ได้อะไร ไปไกลๆก่อนดิ มึงจะผ่านไหมทางอ่ะ
อ๋อ
เออมึงเป็นหลักเป็นการ
ยุ่งกับเขาดิ
เออสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวให้รู้จักเลย
แนะนำตัวแล้วค่ะ
เฮ้ย เอสอย่าเล่นดีมากกูอายเด็ก
โอ้โหนี่เข้าใจในเรื่องนี้เป็นแม่ไม้แม่ไม้เนี่ยอยากมีผัวจันทนแล้ว
ไม่ต้องไปฟังเล่นตามสบายเลย จริงการแสดงต้องให้ดีพี่อ่ะชื่อเฉลิมรัตน์
เฉลิมรัตน์กับตัวเอง
ก็ใช่สิ ชื่อเฉลิมรัตน์
มันยาวไปอ่ะ
ฮะ
มันยาว
แล้วจะให้เรียกไงอ่ะ
อยากเรียกแบบสั้นๆแต่ได้ใจความ
เรียกไง
หลำ
เหลิมเหลิม
หลำ
เออ เวลาเล่นกับน้องมือกำอะไรมือ มือ ให้มันสบายสบายหน่อย
เดี๋ยวนี้เขาเรียกสำรวม
สบายสบายเล่น
และชื่ออะไร
ฮะ อะไรตัวสั่นจิ๊ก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 
เออมึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอก และเธอชื่ออะไร
น้องนุ่ง ฉันอยากรู้ชื่อเหรอ
จ้ะ
ฉันเนี่ย แรม
อะไรนะ
อะไรวะ
แรม
ฟังอีกทีเดียวเดียว
แรม
ฟังไม่รู้เรื่องไง
ชื่ออะไรอ่ะ
เขาบอกชื่ออีแพม
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่
เขาบอกอะไรอ่ะ
แรมที่ไหนล่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เดือนแรม
เออเดือนแรมเดือนน่ะแรมเออ
เออเดือนแรมแรม
ช่วงนี้ดวงดีนะเรา เออ
ว่าแต่ มีธุระอะไรเหรอ
โอ้โห ไอ้เลย
ช่วยเขา
ไม่ต้อง
เออ
ช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะ มาทำอะไรเหรอ
มาผ่านทาง
มาผ่านทางใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยวเอ๊ะลำพังเนี่ยฉันจะตัดสินคนเดียวมันก็แบบว่ากระไรอยู่แต่ว่าฉันมีน้องสาวเดี๋ยวขอไปปรึกษาน้องสาวก่อนนะ
ถอดเสื้อกู
จะถอดทำไม
กูนอนกูอยากกินไอ้อะไรอะไรไอ้นั่นน่ะเออจับใจ
จับใจ
เสด็จแม่
ไปแล้วจับใจอ่ะ
รอแป๊บนึงนะคุยกับน้องสาว
โอ้ยกี่แป๊บพี่กันรอได้ตลอด
เสด็จแม่ ว่ายังไงดีคะ แม่เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยแม่ไปคุยแล้วลูก
เพคะ
เล่นดีจริง
อุ้ยหน้าตาก็ดีแล้วนิสัยเนี่ยก็ดีเพราะว่าแม่เนี่ยสแกนหมดแล้วผ่านการพลัดเจ้าไร
เล่นดี
เสด็จแม่จะไว้ใจได้ไงเพคะ
หล่อยัง
ให้เขาผ่าน
คนเมื่อสักครู่เขาเข้ามาด้วยกันยังไล่ทำร้ายเรามาอยู่เลย
ให้เขาผ่านทางไปเถอะลูก
องค์หญิงบอกฉันว่าอย่าเลยไหมคะไอคนเมื่อกี้มันมามันยังไม่ดีเลยไหมคะ
โอ้ ย โอ้ยผ่านทางไงเออยังจะอยากมีผัวจะแย่แล้วเนี่ยแม่บ้านเนี่ย
ฮะ
อ๋อเสด็จแม่พูดจาอะไรไหมคะ
เอาไหม
ตายแล้วแม่พูดอะไรไป
ไม่ต้องถามทำไมเนี่ย ช่วงนี้ก็แล้วแต่เสด็จแม่
นะลูกโอเคนะ
เพคะ
เต็มที่แล้วนะโอเคให้ผ่านได้นะลูกนะ
เพคะ
คือว่าไปถามน้องสาวมาแล้ว
ว่าไงบ้างครับคุณจันแรมครับ
อะไรมึงเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงไม่กลัวที่
ก็จะคุยกับเขาเนี่ย
มึงคุยนะหนาเนี่ยหัวดึงแล้วดึงอีกดึงตลอดเลย
เอ้
ฮะเฮ้ย
ย
อะไรที่มึงเนี่ย
อะไรล่ะ ดูไปนู่นแล้วไง
มึงดูแม่มึงยืนด้วย
มันเป็นการแสดง
โอ้เนี่ยมึงฟังกูนะอย่างมึงอ่ะหมดสิทธิ์กูอะโสดเล่นได้
แล้วหัวจะหายไม่รู้ตัวนะมึง
ว่าไงครับ
คือว่า ไปถามน้องสาวมาแล้ว
เล่นดีจังพรุ่งนี้เล่นอีกคืนว่า
น้องสาวบอกว่า ให้ผ่านทางได้ แต่มีข้อแม้
เหรอ
อะไร
ถ้าผ่านทาง ก็ต้องผ่านคนไปก่อน
ผ่านคน คนไหนล่ะ
คนนี้
คนไหนนะ
คือถ้าไม่รังเกียจผมจะล่วงผ่าน
เฮ้ย มึงเฉยๆก็ได้อะ
มึงเนี่ยหน่วยสอดแนวจริงๆ
เออ
ว่าบ้านเป็นน่ะ
ไม่ต้อง คนนี้ขยันเล่นลิเกน่าดูจัง
เอาที่สบายใจก็แล้วกัน
คนนี้
ผ่านคนไหนนะ
คนนี้
เดี๋ยวขอถามเพื่อนก่อนได้ไหม
อ่าได้
อย่าไปไหนนะกูว่าอย่าอยู่ตรงนี้ อย่าไปไหนนะ
รอพระรัก
ว่าไง
รอพระดา
เฮ้ยเรามาผ่านทาง
มาผ่านทาง
ขอผ่านทางไปสีดานครว่าอะไร
อืม
ผ่านดิตกต้องตกลงเลยล่ะ
ก็งั้นก็ผ่านเลย
เฮ้ยไม่ได้
เอ้า
เขาบอกว่าถ้าจะผ่านทางต้องผ่านคนก่อน
เฮ้ย ผ่านยังไงวะ
ตกใจดังไปไหมเนี่ย
ผ่านยังไงอะ
ไม่รู้ผ่านยังไงไม่รู้ล่ะแต่ว่ามันต้องลองดู
เฮ้ย มันจะได้เหรอ
เขามาสามคนเขามาสามคน
ใครบ้าง
โอ้คนดี
อีชุดสีขาวอ่ะ เนี่ยอีคนนั้นอ่ะ อย่าให้พูดเจียว นางข้าหลวง
อ๋อ
อ่ะแล้วถัดมาชุดสีม่วงๆอันนั้น
ม่วงม่วง
ลูกสาว
ลูกสาว
เอาแล้วคนนี้อ่ะ
ชุดนี่ยืนนี่เลยสูงสูงนี่เป็นแม่แม่
เออ เออ เขาไม่ลูกกัน
มันต้องแบ่งให้ลงตัวเลย
จะแบ่งไงอ่ะ
เอานางข้าหลวงต้องผ่านทีละคนเลย
ข้าหลวงก่อนเลยคนแรก
ข้าหลวงจะเป็นของใครไม่ได้
ของมึงเพื่อน
อืม
ของมึงเอาไป มึงเอาไปเลย
ได้เหรอ
เออนางข้าหลวงเอาไป
ไม่เป็นไรเพื่อน
สวยเลิศ
ลูกสาว
ลูกสาว
เพื่อนเคลียร์ไป
เอ้าแล้วแม่
โอ้ยเดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
ยังไม่ได้เป็นไรกัน
นะ
ยังไม่ได้เป็นไรกัน ไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวเหลือไปก่อนนะ
โชคดี
เดี๋ยวทักษิณกับอภิสิทธิ์รอตรงนี้
เฮ้ย
แก
โอ้โหโล่งด้วยเนี่ย
ไปเล่นเกี่ยวกับการเมืองในทางทรงทักษิณเขา
ไม่เอาก็ไปก้าวก่ายเขาแล้วเนี่ย
ไม่เอาอะเล่นอะไรอะเล่นอะไรครับ
ก็เล่นปกติ
อะเล่นอะไร
ก็เล่น ทักษิณ
เป็นลิเกสุลิเกฮะอย่าไปยุ่งการเมืองนะนะมีอะไรทำไปมีอะไรทำไปผมขอร้องอย่าไปยุ่งการเมืองเขาจัดการได้นะ
ครับผม
แล้วสื่อ ทีวงทีวีกล้องเกิ้งไม่ต้องถ่ายผมไม่อยากออกนู่นอยากถ่ายไปถ่ายนู่นตะนงตะโน่แพทไปถ่ายกันนะจะจิ้มจะจิ้นจะจ่ออะไรกันนะถ่ายไป
ครับ
ผมอยากยุ่งร้อยผมเลิกกับเมียก่อนเข้ามาถ่ายผมแค่นี้ผมก็เหนื่อยพอแล้วถ้าไม่พอใจไล่ผมออกเลยผมอยากเป็นที่ไหนแล้วปะโถเอ้ย
นี่ ประยุทธ์หรือเปล่าครับ
ครับครับครับ
ประยุทธ์เหรอ
ครับ
เฮ้ย
อ่าตำรวจในงานนั้นเล็งให้ถูกตัวนะ
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่
ยุทธไหนเนี่ยมึงยุทธไหนเนี่ย
ผมประยุทธ์อเนกลาภ
ไปก่อนนะ
เออโชคดีเพื่อน
หาเด็กเรามีประยุทธ์เลย
สารน้องสาวแล้วผ่านได้
ไปผมตั้งตั้งใจมาผ่านเต็มที่
คุณพร้อมแล้วหรือยัง
โอ้โห พอตั้งแต่เจอหน้า
จริงเหรอ
เออ เลสมึงเล่นจริงจังไปเลย
เข้ามาสิลูกแหมคิดมาก
เองก็ไม่คิดหรอกจริง
หวั่นใจ ว่าคงไม่แพ้ มันโดนแน่แล้ว คืนนี้
โอ้ไป ช่วยนะ
นี่
ไม่ทางแล้วไว้ใจไม่ได้เลย
วันนี้ วันนี้มึงวิ่งหมอเลยนะ
ไปตามรักษาเสด็จแม่เร็วเข้า
ไม่รอ
เร็ว
เออ สนใจสเต็กโนเกียไหมครับ
บ้าไม่กินสเต็กบ้าเปล่า
กูไม่แดกหมู
สลามสลาม
ฮะ คุณพระช่วย อ้าว พี่มาพบน้องยาวเกี่ยวข้าวอยู่กลางนา
มันตกใจมึงอะ
พี่ขอถามแก้วตาน้องจ๋าเจ้าชื่ออะไรจะเกี่ยวข้าวที่ผายมีองค์มั้งเนี่ยหน้ามนรังเกียจไหม
เขาจ่อเจ้า เออ
พี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอฝากใจจับจอง
เออ
พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุง
แหมลอยหน้าได้ด้วย
มาเยี่ยมทุ่งรวงทองไม่สอดสายสายตามองที่ต้องเดินเอียงอายวิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้าเสียวใจ
เออ
พี่เจ้าชู้บ้านไกลเกือบสิ้นใจตายเอ่ย โดโดดิโดที่พาย
โอ้โหตีวิ่งเลยกระจายเลย
แม่งชวนกูโดดทั้งเพลงเลย
ไปเต้นเขาเทียบคีโดเรมีฟาซอน
กูเที่ยวมาจากบ้านแล้ว
เออไปตีหัวเขาได้ไง
เธอจ้ะ สวยเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงอึดอัด
เอาเฮ้ย พูดอะไรอ่ะ
มันเข้า
แล้วใส่ต้องฟิตเชีย
พี่บอกว่าอะไรนะพี่เป็นน้องเอฟดวงดีใช่ไหม
จ้า
พี่อะดวงพุ่ง
ไอ้กูว่าพุ่งลงบ่อมากกว่า เออนี่อีกคนนี้มีกรรมนะเนี่ย
ทำไมอะพี่
อะไรมีกำเลย
มายืนแน่นอกแน่นใจอยู่เนี่ย
บ้าพี่อย่าพูดไป
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ น่ารักจังเลยชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอ
จ้ะ
อยากรู้ชื่อหนูเหรอ
เกิดวันจันทร์เหรอจ๊ะ
ทำไมจ๊ะ
ฟันเหลือง
หนูรักในหลวง
น่ารักชื่ออะไร
พี่อยากรู้ชื่อหนูเหรอ
จ้า
หนูอ่ะมีชื่อว่าจิ๋ม หนูมีชื่อจริงกับนามสกุลด้วยนะ
หรอ
จ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
จิ๋มขมลมวิว
ท้องกับข่วยละทวยละทมมีจังเลย จิ๋มจ้า
พี่พี่จะจีบจิ๋มขมเหรอ
คงไม่เป็นไร ขวยรับได้แต่จิ๋มจ๋า
เขาชื่อเขาชื่อเขามึงอะไรของมึงอ่ะ
อ่ะก็ทำไมอ่ะ
เขาชื่อเล่นชื่อชื่ออะไรนะเออ
จิ๋มขม
จิ๋มขม
เออ
งั้นพี่ขอเปลี่ยน ขวยหวาน
ไป
จะได้คล้องกับจิ๋มขม ทำไมคนอัปปีอย่างพี่ต้องมาเจอคนจังไรอย่างมึงด้วย
เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส
จะมาขอผ่านทางจากจิ๋มจ๋า
พี่จะผ่านทางเหรอคะ
จากจิ๋มขม
แต่หนูอยากจะบอกพี่ว่า ถ้าพี่อยากจะผ่านทางนะ ทางของหนูมันอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ
ทำไมจ๊ะจิ๋มขมจ๋า
เพราะว่าทางของจิ๋มขม มันเป็นทางลูกลัง
โอ้ จิ๋มขม
จ๋า ว่าไงจ๊ะพี่ควยหวาน
เรียกชื่อเต็มเลย
ควยตามหาจิ๋มทาง ตามหาทางลูกลังมานานแล้ว
จริงเหรอจ๊ะ
ช่วยพาพี่ควย ไปกับจิ๋มดิจ้ะ
พี่อยากไปใช่ไหม
จ้ะจิ๋มขมจ๋า
จ้ะพี่ระวังนะจ๊ะทางมันเป็นทางลูกลังพี่ต้องเดินระวังนะจ๊ะพี่เด้อ
จ้ะ
ตามจิ๋มของมานะจ๊ะพี่
ไปแล้ว
พี่เร็วๆเจ้าพี่เจอทางลูกลัง
โอ้โหยังไม่หมดเว้ย
อีจิ๋มขมเจอกู อีจิ๋มขมเดี๋ยวก่อน
แล้วรีบมานะ
เดี๋ยวก่อน